อน สมยศเราจะคุยกันต่อไหมหรือว่าเราจะลงกินข้าว ลงกินข้าวเนาะ ดูคลิปวันละคลิปของครูตอนนี้ <laughs> เมื่อก่อนส่งรีววันละ3คลิป แล้วก็ครบนะคะก็กำลังจะเล่าว่า ปัจจุบันเนี้ย อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ5รายการมาเลยมาจริงน้องอ้อ นะคะเมื่อก่อนครูตามไปคอมเมนต์เพื่อนเขาเนี่ยนิ้วกลางอย่างนี้เลยค่ะหุบไม่ลงเลยเธอเชื่อไหมขนาดนอนนะ 80,000 90,000 ใช่ แล้วก็เนี่ยพอครูได้คลิปปังอ่ะ ขึ้นมาเป็น120,000อ่ะ อ๋อเหรอคะบางทีแบบนี้นะคะน้องวาลิน ตอนที่เราได้โบนัสบ่อยๆอ่ะโอ้โหเขาบอกว่ายิ่งลง นะคะเพราะว่าเอาเวลาไปให้คนอื่นขอตัวก่อนได้ค่ะ ปึ๊บแล้วก็กลับมาคอมเมนต์ใหม่มันก็แป๊บเดียว49คนก็หมด นะคะมาเยอะแยะมากมายเลยบางทีอาจจะเป็นแรนดอมมา ขอตัวก่อนค่ะสู้ๆ ครูก็ใช้แบบเรื่องหุ้นค่ะเป็นเรื่องหุ้น กับเรื่องความงาม ของเธอเธอไม่ต้องใจร้อนน้องสมยศโฆษณาเข้านั้นแหละ <laughs> เกิดอะไรขึ้น ระบบส่งมาเลย เหมือนกับระบบส่งว่าให้คุณหาเพื่อนให้ได้100คนอ่ะจะครบ100น่าจะไม่นะครูว่า ลองถ้าสมมุติเรา ลองไป challenge ดาวนะแล้วก็คลิป reel นะคะแล้วทีเนี้ยเริ่มดันการเข้าถึงจาก 40,000 50,000 กลายมาเป็น6 7 8 9ครูก็ยังสงสัยว่าทำไมนะอยู่ดีๆมันขึ้นมาถึงเดือน สมยศเราจะคุยกันต่อไหมหรือว่าเราจะลงกินข้าว ลงกินข้าวเนาะค่ะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยว เพื่อนๆก็ คอยสังเกตให้สวัสดีค่ะน้องเหมียว ผมไม่จิ้มผิดจิ้มถูก <laughs> นอหนูเป็นดอเด็กเป็นอะไรแบบนี้ค่ะสมองแบบมึนงงมากนะคะแต่ คอมเมนต์ของแต่ละคนน่ะจะเป็นคอมเมนต์ในเชิงบวกให้กำลังใจกันใช่ไหมคะให้กำลังใจกันตลอดแต่สำหรับ พอเขาบอกว่าคุณมีคนเข้าถึง10คน ควรอะไรนะให้ น้องวิรัญญาบอกว่าสวัสดีค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะก็คือน้องสมยศนะคะเพิ่มหรือไม่เพิ่มตอนนี้ก็ เริ่มทำใจได้แล้วถึงแม้จะเป็น.00เราก็ทำไปปังมาก ครูว่าน้องแดงนะ อาจจะฟุกแบบลูกศิษย์ครูก็ได้นะ เพราะเห็นระบบส่งอะไรของ Facebook บอกว่าให้ใช้คำพูดที่สร้างสรรค์นะคะสวัสดีค่ะน้องใจเพชรนะคะขอบคุณ5วันครูก็ เพื่อนส่งดอกไม้ให้อ่ะก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆเพราะเราส่งให้เขาใช่ไหมเขาเรา ก็เรื่อยๆ ส่วนเราก็ ต่อไปเราก็จะแบ่งเวลาของตัวเองได้ถูกว่าเช้ามานะเราต้องทำอะไรเราจะตอบคอมเมนต์ตอนไหนอะไรแบบนี้ค่ะเราก็ ต่อไปเราก็จะแบ่งเวลาของตัวเองได้ถูกว่าเช้ามานะเราต้องทำอะไรเราจะตอบคอมเมนต์ตอนไหนอะไรแบบนี้ค่ะ จนติดตามเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ครูจำไม่ได้อ่ะ ตอนนั้นแค่ 80,000 หรือ 90,000 ประมาณนั้นแหละเธอคลิปค่ะนะคะ ไปหลังบ้านก็ถ่ายจนหมดแล้วนะคะ ไปหน้าบ้านก็ถ่ายของเพื่อนจนหมดแล้ว100นะคะเพราะว่าครู FC น้อยนะคะ FC น้อยขอบคุณทั้งสอง ดวงตานะคะที่เป็นกำลังใจให้ครู แต่น้อง เห็นอะไรเลยสวัสดีค่ะน้องนางเพราะใน รีวแรกอ่ะนี่ตอนนี้ครูยังละเมออ่ะละเมอแบบนี้อ่ะเธอจริงๆเป็นแบบนั้นจริงๆในความรู้สึกตื่นขึ้นมาแล้วนิ้วยังสัมผัสแป้นพิมพ์อย่างเงี้ยที่สุดบอกว่าสวัสดีครับผมเป็นแอดมินของคุณสมยศครับเขาชื่อคุณสมยศค่ะ เขาก็ ไม่มานะคะเดี๋ยวรอรอบนี้อีกรอบนึงรอประมาณอีก5วันนะคะครูทำคลิปปกติมากทุกอย่าง เราชาว creator เนี่ยถ้าเราเป็น creator ด้วยกันเนี่ยเปิดโหมดมืออาชีพเนี่ยด้วยหรือเปล่าครูก็ไม่ได้ถามนะแต่เพื่อนบอกว่าได้2อย่างน่าจะได้ โบนัสกับ reel หรือเปล่านี่แหละหรือว่า stream ด้วยครูก็ไม่มั่นใจนะคะ จะฟังบ้างเรื่องนี้ เล่าให้จบนะเล่าให้จบเสร็จปุ๊บครูก็ไปทำ challenge ครั้งที่1จบระบบเริ่มดันวันนี้ก็ มาพบปะกับเพื่อนๆตามระบบที่เขาส่งมาให้เราปะไม่อย่างนั้น คุณครูได้ไปแล้ว1รอบค่ะคุณครูได้ไปแล้ว1รอบ คอมเมนต์ของแต่ละคนน่ะจะเป็นคอมเมนต์ในเชิงบวกให้กำลังใจกันใช่ไหมคะให้กำลังใจกันตลอด แต่สำหรับซีเรียสครับจะวิ่งหรือจะเดินหรือจะ <laughs> ใช่เนี่ยถ้าคิดแบบเธอนะสวัสดีค่ะน้องเหมียวันนี้เขาให้มา ขอบคุณสมัยที่ ผิดข้อ2อ่ะแต่ไม่รู้ว่ามันยังค้างอยู่ไหม แต่ระบบก็ไม่เตือนเรามาเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่เหลียงอ๋อพี่เหลียงน้องวราพรชื่อพี่เหลียงใช่ไหมน้องณัฐพรลองไปที่480,000ตอนนี้ถึง 480,000ใช่ไหมคะพอถึง 480,000ปุ๊บเหรียญไปแลกกับเกลือดีกว่าก็ไม่ทำอะไรเขานะนิ่งไว้แล้วก็ซ่อนคอมเมนต์นั้นเลย แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งอีก ขึ้นมานะคะเดี๋ยวรอรอบนี้อีกรอบหนึ่งรอประมาณอีก5วันนะคะครูทำคลิปปกติมากทุกอย่าง การมีส่วนร่วม โพสต์ ผู้ติดตาม ขึ้นมาเลยเพิ่มหรือไม่เพิ่มตอนนี้ก็ เริ่มทำใจได้แล้วถึงแม้จะเป็น.00เราก็ทำไปก็คือให้คนส่ง ดอกไม้ให้3โพสต์ แล้วก็100ดอกภายใน1สัปดาห์ เลยนะคะเก่งทำคลิปเก่งมาก น้องเหมียวก็เหมือนกันน้องเหมียวรู้จักกับน้องณัฐพรหรือยังคะแล้วก็น้องแดงด้วยแดง น้องแดงนี่อาจจะฟุกแบบเพื่อนครูนะเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ก่อน แล้วระบบก็ดันมาเลยค่ะ โอ้โหแบบครูใช้ระบบเตือนไอ้ที่3โพสต์ยังไม่ได้ <laughs> 3โพสต์ยังไม่มีคนส่งให้ค่ะยังเป็น 0/3 อยู่เลยค่ะยังเป็น0 ทับคนนี้จบกว่าจะดู โฆษณาให้เพื่อนใช่ไหมคะเราก็ไปไม่ถึงอยู่แล้วถ้าของใครคลิปอะไรมาอยู่ที่หน้าฟีก่อนที่คลิปมันจะขึ้นมา 480,000เนี่ย ครูก็เปิดเข้าไปดูที่ดาวว่าครูรายได้อะเท่าไหร่นะคะครูรายได้เท่า อีกเครื่องนึงแบตหมด <laughs> อีกเป็นเพื่อนครูค่ะน้องสมยศเป็นเพื่อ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 น โทรมาตอนที่เขามีธุระทีๆทุกทีเห็นไหม เขาไม่ได้ว่างเหมือนเธอเขามีธุระค่ะส่งกำลังใจด้วยเหมือนกัน ขอบคุณมากที่สุดเลยวันนี้มาทำตามหน้าที่ค่ะเพราะว่าครูเจือไว้เลยค่ะเจือเข้าใจคำว่าเจือไหมเผื่อไปข้างหน้าเลยค่ะนะคะไปทีเดียวเลยค่ะ3กับ4เผื่อรู้ว่านั่นคือการ challenge ครูก็ไปเลยรอบแรกเขาบอกว่าให้ หาดอกไม้จิ้มผิดจิ้มถูก <laughs> นอหนูเป็นดอเด็กเป็นอะไรแบบนี้ค่ะสมองแบบมึนงงมากนะคะแต่ <laughs> เดี๋ยวแหละเธอนานๆได้เจอกันก็ได้เจอเพื่อนแล้วค่ะนะคะ ก็ น้องเหมียวเป็นยังไงบ้างคะทำไปเรื่อยๆปลดล็อก เพื่อปลดล็อกอะไรสักอย่างนี่แหละ นั่นแหละค่ะก็เลยไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุไหมนะคะก็มาไล่ซีเรียสครับจะวิ่งหรือจะเดินหรือจะ <laughs> ใช่เนี่ยถ้าคิดแบบเธอนะสวัสดีค่ะน้องเหมียววันนี้เขาให้มา ขอบคุณมันจะขึ้นหรือลงแต่มีคนบอกว่ามันจะขึ้นหรือลงก็ช่างมันเถอะสมัยเราติดแดงทั้ง4ช่องอ่ะเรายังเหรียญวิ่งวันละเหรียญ2เหรียญเลยพอเขียนไปด้วยอ่ะอย่าพยายามอย่าลงเสียงเพลงนะพยายามอย่าลงเสียงเพลง เพราะเวลาเราลงเสียงเพลงน่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้โทรแล้วพอดีแกก็พอกลับเข้ามานะกินข้าวอะไรเสร็จใช่ไหม แล้วเขาก็เข้าสู่เขาก็ไปหาเพื่อนตอนนี้ไปอยู่เราจะได้ มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะ เราจะได้มีปฏิสัมพันธ์นะคะ ดูกัน แต่ครูว่าดูแบบห่างๆแบบนี้เรื่องหุ้นค่ะเป็นเรื่องหุ้น กับเรื่องความงาม ของเธอเธอไม่ต้องใจร้อนน้องสมยศโฆษณาเข้าเราจะได้ มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะ เราจะได้มีปฏิสัมพันธ์ได้เลยค่ะเพราะระบบบอกว่าให้เราไปตอบใช่ไหมคะเราก็ไปตอบได้อิสระเสรีเลยเซสชั่นครูก็ไม่หมดอายุนะคะเซสระบบก็ช้าๆเรื่อยๆ ทีนี้ก็เนี่ยครูกำลังจะสังเกตว่า